Bye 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 Podcast Podcast ที่จะชวนทุกท่านพูดคุยเกี่ยวกับโลกการทำงานในยุคดิจิทัล
สวัสดีครับ นี่คือรายการพิเศษในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่เราจะขอใช้ชื่อว่า A Bite of Byte ครับ เป็นรายการที่จะสรุปเอาความรู้มาให้ฟังกันสั้นๆ เร็วๆ เหมือนของกินคำเล็กๆ ย่อยง่ายๆ โดยมีความยาวเพียงแค่ ห้าถึงสิบ นาทีครับ สำหรับคนที่ไม่อยากฟังอะไรยาวๆ หรือรออะไรอยู่ อยู่กับผมจำนะครับ ในซีรีส์แรกของรายการนี้เราจะมีทั้งหมด ห้า ตอนครับ เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีที่จะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายใน ห้าถึงสิบ ปีข้างหน้า โดยการศึกษานี้ครับเป็นความร่วมมือระหว่าง ETDA และ Frost and Sullivan เพื่อให้ประชาชนและองค์กรต่างๆ สามารถนำเทคโนโลยีไปใช้ได้อย่างมั่นใจ แล้วก็มีความรู้เท่าทันครับ ETDA จึงต้องคาดการณ์ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆ เข้ามาเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเรา แล้วก็วิธีการทำธุรกิจของเอกชน เราก็เลยร่วมกับ Frost and Sullivan ครับ ศึกษาและคาดการณ์เทคโนโลยีในอนาคตนี้ขึ้นมา โดยที่ซีรีส์ของเราเนี่ยจะมี ห้า ตอนและตอนแรกนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ Internet of Things หรือ IoT หรือแม้กระทั่งชื่อไทยครับว่าอินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง จริงๆ เอ่อ IoT เนี่ยมีอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนอยู่แล้วครับ เช่น Smart Watch ที่เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ มันก็จะเก็บข้อมูลสุขภาพของเรา แล้วก็บอกเราได้ว่าสุขภาพของเราเป็นอย่างไร มีการออกกำลังกายต่อเนื่องและถี่มากแค่ไหน แต่ในอนาคตมันอาจจะพัฒนาไปอีกครับ ในอนาคตมันอาจจะสามารถเช็คตารางเวลาว่างของเรา แล้วก็แนะนำเราได้ด้วยซ้ำว่าลองไปออกกำลังกายในเวลาที่เราว่างดีไหม วิธีการทำงานครับ ก็ IoT ครับ เป็นการรวมเอาอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เนี่ยมาทำงานร่วมกัน มันก็จะเก็บข้อมูลของเราครับ เช่น ในตู้เย็นมีการซื้อของมาตุนไว้ ของใกล้จะหมดแล้ว ในขณะเดียวกันสัปดาห์นี้เราก็อาจจะใช้รถยนต์ที่สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้บ่อยครับ มันก็จะรู้ว่า อ๋อ โอเค งั้นเราเดินทางออกนอกบ้านบ่อย มันก็ไม่จำเป็นต้องเด้งเตือนว่าจะต้องไปซื้อของมาเติมตู้เย็นแล้ว โดยในอนาคตหรือจริงๆในปัจจุบันแล้วเนี่ยแหละครับ ว่ามันก็จะมีการเอาข้อมูลต่างๆของอุปกรณ์เหล่านี้มาวิเคราะห์แล้วก็ให้คำแนะนำกับเรา โดยที่ในอนาคตครับอาจจะนำไปถึงการปรับปรุงกระบวนการธุรกิจได้เลย เพราะว่ามันก็สามารถเก็บข้อมูลต่างๆได้ แล้วก็อาจจะแนะนำหรือสร้างโมเดลทางธุรกิจใหม่ๆให้เราเอาไปใช้ ไปจนถึงช่วยเราในการตัดสินใจทางธุรกิจหรือการใช้ชีวิตบางอย่างแทนเราได้ด้วยซ้ำ เรามาดูมูลค่ากันก่อนครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตลาด IoT เนี่ยมีมูลค่าประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นมูลค่าที่มากใช่ไหมครับ แต่ว่าจากการคาดการณ์ครับ คาดว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยมูลค่านี้จะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ซึ่งก็คือใกล้ๆจะ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญสหรัฐแล้วเนี่ยล่ะ โดยที่ เทคโนโลยีที่มีการเอามาใช้เนี่ยใช้ในหลากหลาย sector มากครับ ตั้งแต่การจัดการควบคุมอาคาร ตั้งแต่โซนการประหยัดพลังงาน การรักษาความปลอดภัย การจัดการสถานที่ หรือแม้กระทั่งหลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็เอามารวมกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ครับ เช่น เอ ไอ เพราะว่ามัน IoT เนี่ยจะเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมข้อมูลได้ใช่ไหมครับ และถ้าเกิดเรามี เอ ไอ ที่เป็นเหมือนติดสมองให้มันไปอีก ให้มันวิเคราะห์ให้แทนเราเนี่ย มันก็สามารถนำมาซึ่งการวิเคราะห์การใช้งานได้ มันอาจจะมองเห็นเทรนด์ของการซื้อสินค้า ความนิยมสินค้า ไปจนถึงแนะนำให้เราเนี่ยทำการตลาดกับคนเฉพาะกลุ่ม หรือการโพสต์ในบางเวลาได้ด้วยซ้ำ คำที่ใช้เนี่ย เอ ไอ บวกกับ IoT มันจึงเป็นคำว่า เอ ไอ โอ ที ครับ หรืออีกประเภทหนึ่งเนี่ยก็คือ ไอ ไอ โอ ที มาจาก Industrial Internet of Things ครับ ก็คือการเอา IoT เนี่ยไปช่วยในอุตสาหกรรม เราก็อาจจะเห็นแล้วครับ เช่นใน Amazon เนี่ยก็มีการเอา IoT เนี่ยมาช่วยในระบบการบันทึก แล้วก็ผลิตสินค้าคงคลังของ Amazon ตลอดจนเมื่อเรากดสั่งสินค้าเนี่ยระบบเนี้ยก็จะคัดเลือกสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็จัดส่งให้เราได้เลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งในการที่เอา IoT มาช่วยในอุตสาหกรรมครับ ในอนาคตเราก็ยังคาดการณ์กันว่า IoT เนี่ยก็จะช่วยในการที่จะคาดการณ์ demand ในช่วงเวลานั้นว่า demand ต่อสินค้าชิ้นนี้มีการเพิ่มขึ้นในช่วงเดือนนี้ มันก็จะแนะนำให้เราเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็คำนวณให้เสร็จสรรพเลยครับว่าโอเคสต็อกเรามีเท่านี้นะ มันก็จะต้องผลิตได้มากสุดเท่านี้เพื่อเก็บในสต็อกก่อนที่สต็อกเนี่ยจะปล่อยสินค้าออกไป อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้ฟังเข้าใจง่ายๆ ก็อาจจะเป็นโรงงานของเราเนี่ยผลิตไอศกรีมครับ แล้วก็ตู้แช่แข็งเราอาจจะมีจำนวนจำกัด แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าร้อนที่คนอาจจะมาซื้อไอศกรีมเยอะขึ้น เครื่องเนี่ยก็จะแนะนำให้เราเพิ่มกำลังการผลิต แล้วก็ผลิต แล้วก็ไปเก็บในตู้เนี่ย มันก็จะคำนวณให้เสร็จสรรพว่าถ้าผลิตเท่านี้ต่อวัน เก็บในตู้เท่านี้ สินค้าที่จะออกจากตู้เนี่ยมีจำนวนเท่านี้ต่อวัน มันก็จะช่วยเราคิดแล้วก็ตัดสินใจได้ด้วยนะครับ หรือในอีกวงการหนึ่งครับที่เป็นเทรนด์ในช่วงนี้ก็คือด้านสุขภาพ ผู้ป่วยครับอาจจะสวมสมาร์ทวอทช์ที่ยกตัวอย่างไปตอนต้น แล้วก็สมาร์ทวอทช์เนี่ยอาจจะเชื่อมกับส่วนต่างๆ แพทย์ก็อาจจะเห็นได้ว่าโอเคอัตราการเต้นของหัวใจผิดปกติ มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงเกินไป แพทย์ก็อาจจะสามารถจ่ายยาหรือให้คำแนะนำอะไรกับเราในการดูแลสุขภาพมากขึ้นได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามครับ IoT เนี่ยก่อนที่จะมีการใช้งานอย่างแพร่หลายเนี่ย Frost and Sullivan ก็สรุปความท้าทายออกมาเป็น ห้า ข้อครับ ข้อแรกก็คือความมั่นคงปลอดภัย เพราะว่า IoT เนี่ยเป็นการเก็บข้อมูลของเราเข้าไป เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีแฮกเกอร์ที่อยากจะแฮกแล้วก็เอาข้อมูลของเราเนี่ยไปใช้ได้หลายอย่างเลยนะครับ ทั้งการตลาดการเรียกค่าไถ่ข้อมูลอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นผู้ให้บริการครับจำเป็นที่จะต้องดูแลตรงจุดนี้ด้วย ข้อสองครับ การดูแลจัดการข้อมูลส่วนบุคคล โดยเฉพาะข้อมูลเรื่องสุขภาพ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเนี่ย อันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่จำเป็นจะต้องดูแลเข้มงวดเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะเมื่อเรามีพระราชบัญญัติการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกมาแล้ว แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ในเดือนมิถุนายน ก็คือกลางปีหน้า เราก็จะต้องมาดูกันว่าบริษัทต่างๆ แล้วก็ภาครัฐเนี่ยจะมีแนวทางในการจัดการดูแลข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้ยังไง ข้อสามครับ การกำหนดมาตรฐานการใช้งานและการให้บริการ อันนี้ก็คือสมมุติว่าเราอาจจะใช้บริการของ Smart Watch เจ้าหนึ่ง แล้วเราอยากจะเปลี่ยนเจ้า อันนี้เราก็ต้องดูว่ามันมีการทำงานร่วมกันของอุปกรณ์ หรือมีการส่งผ่านข้อมูลระหว่างกันได้หรือเปล่า มีมาตรฐานอะไรเป็นตรงกลางที่ไม่จำกัดกรอบของเทคโนโลยีแคบจนเกินไป แต่ก็ไม่กว้างจนใครจะทำใช้เทคโนโลยีอะไรก็ได้จนผู้บริโภคเนี่ยไม่สามารถ transfer หรือเปลี่ยนค่ายจะใช้งานได้นะครับ ข้อสี่ครับ การสร้างความรู้ให้แก่คนไทย อันนี้ก็คือเมื่อเรามีการใช้งานเทคโนโลยีแล้วเรารู้ไม่เท่าทันมันเนี่ย เราอาจจะใช้งานโดยที่ดึงประโยชน์ของมันออกมาได้อย่างไม่เต็มที่ หรือเราอาจจะใช้งานผิดประเภท หรือแม้กระทั่งส่งผลเสียจนเราเนี่ยไปให้ consent ยินยอมการให้ข้อมูลส่วนบุคคลบางอย่างออกไปจนเราอ่ะเสียประโยชน์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องมี Digital Literacy นะครับ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายครับ ก็คือการสร้างระบบนิเวศที่เหมาะสม ระบบนิเวศเนี่ยก็คือตัว Frost and Sullivan ครับ เขามองระบบนิเวศเนี่ยประกอบด้วย สี่ ผู้เล่นหลักครับ ก็คือรัฐบาล เอกชน สถาบันการวิจัย แล้วก็ประชาชนครับ เขามองว่าทั้ง สี่ ผู้เล่นนี้เนี่ยจำเป็นจะต้องให้ความร่วมมือระหว่างกัน แล้วก็ทำงานร่วมกันที่จะออกแบบระบบนิเวศ แล้วก็ประยุกต์การใช้งาน IoT ให้ได้อย่างเหมาะสม และนี่คือ IoT เทคโนโลยีที่เรามาแชร์กันในวันนี้ครับ เหลือเทคโนโลยีอีก สี่ ตัวจะเป็นอะไรบ้าง ไว้ไปติดตามกันในตอนต่อไปนะครับ
ติดตามสาระดีๆจาก ETDA ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ Facebook Page ETDA Thailand และอย่าลืมติดตาม Bye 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 Podcast ของเราได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast Google Podcast และ YouTube ในช่อง ETDA Channel